คนอื่นโอ้ย
แปดเจ็ดแปดเจ็ดนะครับ
แปดเจ็ดแปดเจ็ด
ก็ปอร์เช่ไปเลยเลยครับ
หวยอ่ะ กลับไปแล้ว
เลยเลยเลยค่ะเลย
เขาก็เดินเข้า
อ๋อไปยูเทิร์นแหละมั้ง
จอดจอดจอด
อ้าวเข้าตรงนู้นเหรอ
บอกกับเขา
เอาซูมก่อน
แต่ว่าพี่ฟ้าลงทางนี้พี่ฟ้าประตูนี้นี่ไง
พี่ฟ้าอยู่
ประตูนี้
ไม่รู้พี่ฟ้าอยู่ประตูไหน เราได้ส่งกันอยู่ไกลๆแบบไกลๆแล้วพี่ซันไม่มาเป๋อ
สรุปไม่มีอิงฟ้าค่ะไม่ใช่อันนี้
นู้นพี่อิงอยู่ฝั่งนู้นอุ้ยอิงอิงน่ารักอ่ะลูก
อ๋อพี่นี่พี่หมวย
เออพี่หมวย
หวานมากลูก
โอเค
เสื้อได้ซักบ้างหรือยังลูกเอ้ย
ยังค่ะ
<laughs> อุ้ยรองเท้าอิงอิงน่ารักมากโอ้ my god ทุกคนดูรองเท้าอิงอิงแล้วคือโทรศัพท์ซูมได้แค่นี้ขอโทษทีนะ เต้าเต้าครับ ทุกคนมาซูมได้แค่นี้ขอโทษทีนะ
ครับไม่เป็นไรอ่ะชิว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  โอ้โห
เซลเซล
อย่าทำอย่างนี้
น้องแน็กตื่นมาแต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงอ่ะ
พี่หมวย
ให้พี่หมวย
อ้าวไม่เห็นพี่อิงอีก
เหมือนแม่นม
ขอโทษนะทุกคน
เฮ้ย
มีถุงมือด้วยอะนะก็
อันนี้เขาตีมขาว
พี่อิงก็มีหรือเปล่า
เป็นเด็กญี่ปุ่นอ่ะ
รองเท้าพี่อิงน่ารักมากเลยอ่ะ แต่เดินให้มันเป็นผู้หญิงไงลูกเดินแบบเรียบร้อยหน่อยค่ะ แซวลูกอ่ะทุกคน พี่อิงขาเล็กจัง โอเคมองไม่เห็นพี่อิงละล่าสุด ใช่พี่อิงติดกิฟต์ด้วยน่ารักเนาะ คิว โอ้น่ารัก รถเจ้าของแบรนด์เขาออกไปรับครับผม รองเท้าพี่อิงน่ารักมากเลยอ่ะ
แล้วก็มองมาที่กล้องนี้นะครับ
อยู่โรงเรียนมัธยมไหนลูก
ลบลบก่อนครับกล้องนี้นะครับ ครับ หนึ่งสองสาม รูปครับครับหนึ่งสองสาม อ่ะขอท่านี้หน่อยครับท่านี้หน่อยหนึ่งสอง
เคียว
โอ้ย
เสียงชัตเตอร์ช่ำ
Sorry นะ
Sorry นะ
Sorry นะ
ยังไม่ได้กินค่ะ
รออิงอิงเลี้ยง ยังเลยครับ
ยังค่ะ
รอลูกเลี้ยง
อุ้ยน่ารักอ่ะเต้า
เดี๋ยวเขาให้เข้าให้รอตรงนี้ก่อน
ดูรองเท้าเต้าดิน่ารักมากดูดิ
รองเท้าน่ารักอ่ะ
รองเท้าน่ารักอ่ะ
น่ารักครับ
ไม่ได้กดอ่ะเออสรุปมันได้กดอ่านจบเลย ตัวเท่ากันเลย จริง
ปุ๊กปิ๊กไม่ไหวเลยลูกเอ้ย เอ้
เป็นกันคู่อ่ะ
ยเคียว
พี่ฟ้าเราคือช่วงๆ <laughs> ขออาหารเนี่ย
มีกล้วยไหมครับ
เออดูดีขนาดถอดรองเท้าน่ารักเลยอ่ะเหมือนเด็กเล็กเลย
โอ้โห
โอ้ยอวยเกินแหม
แกก็ แกก็อวยเกิน
อวยเกิน
เอ้ามันน่ารักจริงมันน่ารักจริง
โอเคโอเคนี่นี่นี่เขาเขาเก็บรองเท้าด้วยน่ารักเปล่าโอเค
รองเท้าเข้าเข้า
เหมือนเด็ก
โอเค
เข้าเข้าเนสซอรี่โอ้ยจนหมั่นไส้เข้าเนสซอรี่แล้ว
อนุบาลอ่ะ นัสซอรี่นัสซอรี่มาก
เลี้ยงลูกเขาเลี้ยงลูก
เลี้ยงลูก
แกก็อวยจนคนรอบข้างหมั่นไส้
ไปแล้ว
ลูกเข้าเรียนแล้วลูกเข้าโรงเรียนแล้วทุกคน
เรียนน่าจะนั่งงงๆแล้ว
เอาเอาเอา
เอาเลยเอา
ไปแล้ว
ในคลิปก็คือหลุด
กลับใส่รองเท้าต่อเลย
อ่ะเลิกเรียนแล้วทุกคน
เลิกเรียนแล้วกลับบ้าน เสร็จแล้ว
เฮ้ย
เอาไปไหนอ่ะ
เกี๊ยวมาด้วยเหรอ
ไม่เกี้ยว
เหรอ
ไม่รู้อ่ะเมื่อกี้เห็นหมาก็เลยนึกว่าเกี๊ยว ในรถอ่ะ เอาไปไหนอะลูก
ไปแล้วเสร็จแล้วกินเสร็จแล้ว เอาแล้ว
หนูทานอาหารหนูทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วเหรอลูก
กินเสร็จแล้ว
คือแฟนคลับเปล่าคือแฟนคลับ
เคี้ยวน่ารัก
โอ้ยคนอะไร
ใส่รองเท้าน่ารักจัง รองเท้าแตะ อืมน่าจะ
น่าจะใช่
แบบว่างเลย
แต่ที่เหมือนรักเลย
ฟ้าอยากเข้ามาใกล้หนูนะ
น่ารักอ่ะ
เกิน
ใช่ถูกต้อง
เลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้วเหรอ เลิกเรียนยัง
น้องอิงเลิกเรียนแล้วเหรอ
เลิกเรียนแล้วเหรอคะ
อ๋อ
อะไรนะ
ปปหกกับปสี่
เราก็นึกว่าลูกจะเข้าห้องนี้
เดี๋ยวจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะ
ชิบหายเข้ามาใกล้แน่
หายแล้ว
อย่าใกล้มากฟ้าอยู่ตรงนี้
แค่กระจกใสบางๆที่กั้นตรงกลางเท่านั้น
ฟ้าขออาหารหน่อย
ขออาหาร
ขออาหารหน่อย
ช่วงช่วง
ช่วงช่วง
ใช่
ใช่
เอาดูรองเท้าพี่
น่ารักเนาะ ตาแตะเดินแบบตาแตะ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 
อย่าถ่ายหนูหนูหนีงานมา หนูออกจากงานก่อนเวลา
พี่ฟ้าเข้าไปแล้วทุกคน แบบเหมือนแบบเดินเดินใส่รองเท้าที่มันมีคำแบบปี้ เกีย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 คิดถึง
อย่าเรียนมาก นี่คิดถึงนี่ป่ะ
เป็นไงบ้างเป็นไงคิดถึงพี่มินไหม คิดถึงพี่มินไหมจ๊ะ
ไม่เจอนานมาก ล่าสุดตอนประกวด
เป็นเซเลบนะ
นานเราจะออกมาโมงกินข้าวอยู่
ดังอ่ะเราเป็นดาราดัง
จะไปหามิ้นไปหามิ้น
จะลงมาแล้วค่ะ
ไปเลย
เราเป็นดาราดังเกิน
นี่ค่ะแม่ตัวจริง
เดี๋ยวไม่เจอ
คิดถึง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 
แม่ตัวจริง ไม่ได้เอากี้มา
เชี่ย
เราเล่นเราเล่น
ดาราสาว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 
เดี๋ยวมองกล้องหน่อย เดี๋ยวมองกล้องหน่อย
ดาราสาว
มองกล้องโอ้โห อ๋อพี่มิ้น มันติดรองเท้าจริงอยู่ตรงไหน
คิดถึงเกียว
มันไม่ติดแล้วอ่ะ พี่ได้ใช่ไหมน่าติดขยำทิ้งนะ
มันน่ารักว่ะ
หายไปอีกแล้วมันไม่ค่อยติดแล้วนะแปะไว้นะเก็บไว้ดีๆ
ไปไหนมาน่ารักอ่ะเกียว
ไปไหนมา
มันเยอะมันเคี้ยวอ่ะมันเคี้ยวมันเคี้ยว เคี้ยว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 